แม่ต้นไผ่เรามีอะไรด้วยอ่ะ
ไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ
มีอะไร มีนก
ไม่รู้อะไรอยู่ในต้นไผ่ไม่รู้
ไหนอะ
เนี่ยอะไรอ่ะ
ใบไม้
ไม่ใช่เนี่ยแม่มันอยู่ข้างใน อะไรอ่ะ
อ๋อ
แม่เลี้ยงไว้หรออะไรอ่ะ
อ๋อ เอามากินใบไผ่
เฮ้ย
หมีแพนด้า
อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะมาอยู่ได้ไงอ่ะ
<laughs> หมีแพนด้ามาหาต้นไผ่กิน
เหมือนเตรียมไว้เลย
หลอกกันได้
อันนี้คือไอติม
จะพามาทำอะไร
<laughs> โมจิงาดำอ่ะจะมาให้แม่ลองชิมไอติมโมจิเคยกินยังอันเนี้ย
ยังไม่เคย
เอ้ยยังไม่เคยด้วยขายเองแต่ก็ยังไม่รู้ยังไม่เคยกินนะ
ไม่ค่อยได้กินไง
เดี๋ยว
เปลืองแอนแอน
โมจิขาวๆเดี๋ยวหักไม้ไผ่ให้
ข้างใน ทำไมเขามีไม้เนี่ยไม่เอาไม้มาด้วย
หักมาแล้ว <laughs> นี่ไง ไม้ไผ่
อ๋อ นี่ไม้ไผ่
หักมาแล้ว
ไม้ไผ่สีสุกอะ
แข็งโป๊ก <laughs> มันหนาวไงเนี่ยเราอยู่เมืองหนาวเห็นป่ะเนี่ยหนาวหนาวเนี่ยหนาวหนาวมาก
แข็งมากอะ หนาวเหงื่อตกเลยอะ
ใช่มันเลยแข็งเป๊ก โอ้งั้นรอให้มันนิ่มก่อนแป๊บหนึ่งดีกว่า
ได้แล้ว
ตากแดดนะเนี่ยมาเรามาลองกินกัน
ขออนุญาตใช้มือนะ
ใช่เลยตัวเองกินเองล้างมือแล้วนี่ โอ้โหดูไส้หน่อยเป็นไงมั่ง งาดำไหม
ก็ออกงาดำอยู่นะ
นุ่มไหม อันนี้คือเอาออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะแล้วก็โดนแดดด้วยนะมันถึงได้นุ่มตอนแรกเอาออกมาคือแข็งเป๊กเลย
แข็ง
แป้งดีไหม
หนึบหนึบหนึบนุ่มๆไส้เขาจะนิ่มๆด้วย
โอเค มันจะมีตัวอื่นอีกไหมเนี่ยมีอันเดียวเหรอ
อันนี้จะเป็นจะไม่เป็นงูเขียวแล้วค่ะ
หมดแล้วเหรอ ว้ายมีงูเขียวออกมาไปดีกว่าไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย